อยู่ด้านนอกให้เข้ามาด้านในนะครับ วันนี้ก็ ทีมน้องๆนะครับ ได้มีเพลงที่มา ร้องตอนเช้าด้วยกันนะครับ พร้อมยังครับ โอเคครับ ยังไม่มี โอเคครับ วันนี้ก็เพลงที่เอามาร้องนะครับ เราพบพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นเพลงที่ทุกคนร้องได้อยู่แล้ว อยากให้ที่ประชุมช่วยร้องด้วยนะครับ เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐ เราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐ เราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวงนมัสการ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง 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 ขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้น้องๆด้วยนะครับขอบคุณครับขอเชิญพิธีกร